ครับสวัสดีนะครับ ซ่อม MacBook หาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็น MacBook Air A หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ อาการคือแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ อาการแบตเตอรี่เสื่อม ชาร์จแบตไม่เข้านะครับ ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ของลูกค้ามีอาการบวมนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาทำให้ไม่สามารถชาร์จแบตได้นะครับ ลูกค้าก็นำเครื่องเข้ามาให้ทางร้านเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับ นี่เป็นแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะใส่แล้วก็ประกอบ test อีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับผมร้านจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กต้าหาดใหญ่นะครับ หรือลูกค้าจะแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ ไลน์แอดนะครับ แอท cscom นะครับผมขอบคุณครับ